สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับผม KSERIES MAN Channel จะมาพูดคุยและในซีรีส์เกาหลีที่ผมได้ดูนะครับ วันนี้นะครับหลังจากที่ซีรีส์ A Killer Paradox นะครับก็ได้มา on air ทาง NETFLIX เป็นที่เรียบร้อยแล้วทั้งหมด 8 ตอนนะครับ ซึ่งผมดูจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ก็เลยมาพูดคุยกันหลังดูนะครับกับซีรีส์ A Killer Paradox หน้ากากความยุติธรรมนั่นเองนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นซีรีส์ original ของ NETFLIX นะครับเรื่องแรกๆของปีนี้เลยนะครับที่ได้มาเรียกว่ามาเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่นะครับสำหรับของ NETFLIX นะฮะสำหรับ A Killer Paradox นะครับก็ถ้าจะให้ทำความเข้าใจง่ายๆก่อนเลยก็เป็นซีรีส์ที่มีธีมเดียวกับ Vigilante เลยเกี่ยวกับศาลเตี้ยนะครับเกี่ยวกับการที่มีการลงโทษเหล่าคนชั่วนะครับโดยที่ปกติแล้วเนี่ยระบบความยุติธรรมทั่วไปไม่สามารถลงโทษได้ครับจะจำเป็นจะต้องมีเหล่าศาลเตี้ยเนี่ยแหละมาลงโทษแทนนะครับแต่ เรื่องนี้มันจะบวกความบานปลายระดับเดียวกับ Mask Girl เข้าไปนะครับโดยที่ว่าคอนเซปต์อ่ะมันจะมาจากที่ว่า พระเอกเนี่ยมันก็เป็นเด็กธรรมดาคนหนึ่งนะครับที่เรียกว่าอยู่ในช่วง เรียนมหาลัยอยู่แล้วก็ไปเข้ากรมรับใช้ชาติมาแล้วก็เพิ่งออกมาซึ่งก็เลยยังแบบว่ายังโตเต๋ยังลอยๆอยู่นะครับเขาก็เลยใช้ชีวิตแบบลอยๆไปวันๆนะครับก็มีเรียนบ้างไปทำงานพาร์ทไทม์บ้างนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือตั้งใจว่าแบบว่าอยากจะไปลองหาแรงบันดาลใจที่แบบไปต่างประเทศไป work and travel ที่แคนาดาเนาะหรือออสเตรเลียนะ <laughs> แคนาดาสไตล์เล่นนะฮะเราก็จะได้เห็นเลยครับว่า ตัวเอกของเราเนี่ยตัวอีคังเนี่ยที่รับบทโดยคุณชเวอูชิกเนี่ยก็จะเป็นเด็กหนุ่มธรรมดาที่แทบจะแบบดูแล้วก็ไม่น่ามีอะไรไม่น่ามีพิษมีภัยอะไรจนกระทั่งมันเริ่มโยนปมเรื่องใส่เข้ามาในตัวเขานะครับที่เขาบังเอิญไปทำร้ายลูกค้าคนหนึ่งของเขาเข้านะครับด้วยเหตุผลบางอย่างนะครับและทำให้ถึงแก่ชีวิตซึ่งจริงๆอ่ะมันควรจะเป็นเรียกว่าจุดจบของเรื่องแล้วด้วยซ้ำเพราะพระเอกมันควรจะถูกจับเลยครับแต่ว่าความน่าสงสัยเนี่ยความประหลาดมันเกิดขึ้นตรงที่ว่าทุกอย่างเหมือนอำนวยให้เขารอดครับทั้งหลักฐานถูกทำลายไม่มีพยานเห็นเหตุการณ์นะครับและทุกอย่างคือส่งเสริมให้เขารอดจากการเป็นคนร้ายจนได้เลยทำให้จึงเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องของเขาที่ทำให้เขาก็ได้เริ่มมาพัวพันกับการฆ่าคนร้ายมากขึ้นนะครับเพราะว่าเขาก็ได้มาเจอว่าสุดท้ายเนี่ยไอคนที่เขาฆ่าไปอ่ะเอ้าดันเป็นฆาตกรต่อเนื่องที่ตำรวจจับไม่ได้เลย เป็นคนที่ปลอมตัวเปลี่ยนชื่อมานะครับทำให้ไม่มีทางที่กระบวนการยุติธรรมธรรมดาจะจับตัวคนร้ายคนนี้ได้นะครับทำให้พระเอกมันก็เริ่มเอ๊ะแล้วว่าแบบเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกับเขานะครับและแน่นอนนะฮะ เหมือนพระเจ้าบันดาลเหมือนอะไรสักอย่างบันดาลให้เขาเนี่ยต้องมาพัวพันกับสิ่งเหล่านี้นะครับทำให้เขาก็เลยเริ่มมีศพที่2ศพที่3ไปเรื่อยๆนะครับและ มันเริ่มต้นด้วยความไม่รู้เรื่องและความหวาดกลัวของตัวเขาเองด้วยซ้ำนะครับแต่ สิ่งที่เขาเจอเหมือนเดิมทุกครั้งเลยก็คือมีบางอย่างเหมือนคอยช่วยเหลือเขาอยู่ครับคอยเก็บหลักฐานให้คอยจัดการกับพยานอยู่เสมอครับมันโชคโคตรดีพระเอกเรื่องนี้คือดวงดีมากแต่จะเรียกว่าดวงดีหรือดวงซวยก็ไม่รู้เนาะเพราะว่ามันเป็นดวงที่เขาต้องคอยมาฆ่าคนร้ายอยู่เสมอนะเพราะว่าคนที่เขาฆ่าไปเนี่ยก็คือคนที่แบบมีเบื้องหลังมีความลับบางอย่างที่ดูเผินๆก็เหมือนคนธรรมดาเหมือนเป็นเหยื่อเหมือนเป็นผู้ถูกกระทำด้วยซ้ำแต่จริงๆแล้วคนเหล่านี้เป็นฆาตกรมั่งเป็นคนที่แบบสมควรจะตายบ้างทำให้ทีนี้แหละครับพระเอกเราก็เลยแบบเริ่มรู้ตัวแล้วแบบว่าเอ้ย เฮ้ยหรือว่าเขามีพรสวรรค์หรือมันเป็นคำสาปก็ไม่รู้นะครับในการที่สามารถระบุได้ว่าคนคนนี้แหละสมควรตายเพราะว่าพวกเขาคือคนผิดอะไรประมาณนี้มันเลยเป็นจุดตั้งต้นของเรื่องที่ทำให้เราได้เห็นการเดินทางของเด็กคนนึงที่เริ่มจากเด็กมหาลัยธรรมดาคนนึงที่แบบก็ดูแบบอ่อนแออ่อนแอปกเปียกปกเปียกหน่อยไม่ค่อยสู้คนนะครับจนกระทั่งเขาค่อยๆเริ่มเติบโตขึ้นมากลายมาเป็นคนที่เรียกว่าเริ่มไร้อารมณ์มากขึ้นเริ่มนิ่งมากขึ้น Character Development ของเรื่องนี้คือแบบ เป็นกราฟพุ่งทะลุมากนะครับเพราะจากแบบเด็กยิ้มๆคนนึงกลายเป็นแบบ ฆาตกรที่เรียกว่านักฆ่าดีกว่าผมเรียกว่านักฆ่าเป็นนักฆ่าที่เลือดเย็นขึ้นนิ่งมากขึ้นนั่นเองนะครับที่สำคัญก็คือเรื่องมันก็เลยเป็นบานปลายก็คือเหมือน Mask Girl เลยจากศพแรกศพ2ศพ3ไปเรื่อยใช่ไหมครับทีเนี้ยมันก็ได้เข้าไปพัวพันกับตำรวจคนหนึ่งนะครับนั่นก็คือตัวสายสืบจางนะครับที่รับบทโดยคุณซนซอกกู ซึ่งสายสืบคนนี้ครับก็เรียกว่าเขาก็เป็นสายสืบที่เหมือนมีเซนส์น่ะเหมือนพอจะแบบเห็นความผิดปกติบางอย่างเกี่ยวกับคดีเหล่านี้นะครับเพราะว่าคดีเหล่านี้เหมือนเป็นการที่แบบเกิดอุบัติเหตุมั่งมีการทำร้ายกันเองมั่ง มีคนร้ายมาทำร้ายก็จริงแต่หาหลักฐานไม่เจอแต่เซนส์ของเขามันบอกว่ามันมีความเกี่ยวข้องกับไอ้พระเอกของเราอะไรประมาณนี้มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าแบบ มันเลยเหมือนกับเป็นนักฆ่าที่ก็ต้องก่อคดีไปเรื่อยๆแล้วก็จะมีตัวสายสืบคนนี้ครับที่คอยไล่จับอยู่นะครับซึ่งแค่นี้ผมซื้อมากแล้วนะสำหรับถ้าจะจำไม่ผิดน่าจะสัก 3 ถึง 4 ตอนแรกครับคือคอนเซปต์ของเรื่องนี้ผมซื้อเลยเพราะว่าตัว A Killer Paradox เนี่ยมันเป็นธีมเหมือนเป็นตลกร้ายครับมันเป็นพล็อตตลกร้ายแล้วก็มีความ dark dark ด้วยนะเพราะว่า มันจริงๆมันคือการฆ่าคนมันเป็นการเอาชีวิตคนนะครับแต่ว่ามันทำให้พระเอกอะ ดูมีความเป็นฮีโร่ส่วนหนึ่งและตำรวจก็เหมือนจะกลายเป็นฝั่งร้ายซะเองนะครับเพราะต้องมาจับฮีโร่คนนี้แต่ถ้ามองในความเป็นจริงก็คือมันผิดตามกฎหมายแหละนะครับก็เป็นอะไรที่เรามักเห็นบ่อยๆตามซีรีส์ที่แบบเป็น dark hero หรือว่าสารเตี้ยนะครับซึ่งทีเนี้ยก็ต้องเรียกว่าจริงๆอ่ะถ้าด้วยคอนเซปต์แบบผมชอบนะผมชอบกับที่เขาวางคอนเซปต์พระเอกเป็นนักฆ่าโดยกำเนิดที่มีความดวงดีเป็นพิเศษกับสายสืบที่มาจับเขาอันนี้ผมโอเคมากแต่ในช่วงที่ผมเรียกว่า peak ที่สุดของเรื่องแล้วกันก็คือในช่วง1-4 ตอนแรกที่เป็นช่วงเรียกว่าปั้นพระเอกอยู่ทำให้พระเอกเริ่มรู้ตัวตัวเองแล้วก็ฝึกฝนจนมาเป็นนักฆ่าอย่างสมบูรณ์แบบนะครับเพราะว่าในช่วง4ตอนแรกก็จะเปิดเผยครับว่ามันจะมี ตัวละครอีกตัวหนึ่งก็คือตัวโนบินที่จะมาเป็น sidekick นะครับหรือว่าเป็นผู้ช่วยของเขานะครับเพราะว่าเขาก็มีปมในอดีตเหมือนกันเกี่ยวกับ การตายของพ่อแม่ของเขาที่ไม่ได้รับความยุติธรรมเขาก็เลยเหมือนว่าจะค่อนข้างเบียวฮีโร่นิดนึงเบียวตำรวจนิดนึงนะครับแล้วพยายามจะหาคนคนนึงอ่ะ มาเป็นฮีโร่ให้เขาแล้วก็เขาจะเป็นตัว ผู้ช่วยนะครับในการจัดการกับคนเลวนะครับซึ่งเขาก็เลยมาเจอกับอีคังของเรานั่นเองก็เลยเหมือนกับเป็นการบิวเป็นทีมนั่นเป็นทีมหน้ากากความยุติธรรมในการไปจัดการกับเหล่าคนร้ายนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่า ในช่วงเนี้ยพล็อตเรื่องดีมากเลยนะครับแต่ปัญหาหลักๆของ4ตอนแรกเลยก็คือวิธีการเล่าเรื่องครับ อันนี้ส่วนตัวล้วนๆเลยนะผมรู้สึกว่าเรื่องนี้คือผู้กำกับเขามีวิสัยทัศน์แหละเขามีสิ่งที่เขาอยากจะสื่อสารนะครับซึ่งจริงๆอ่ะมันสามารถเล่าเรื่องแบบปกติได้เล่าแบบตรงๆเลยก็ได้ครับแค่นี้ผมว่าคนดูก็เข้าใจได้ไม่ยากแล้วแต่ดันไปทำให้มันเล่ายากเนี่ยแหละครับคือสิ่งที่ผมเจอปัญหาเลยนะครับก็คือเขาชอบตัดสลับฉากบ่อยมากครับเดี๋ยวตัดฉากอดีตปัจจุบันมั่งซึ่งเอาจริงๆอ่ะหลายๆเรื่องมันทำแต่ว่าเรื่องนี้มันถี่เป็นพิเศษครับคือแบบคุยๆอยู่ตัดปุ๊บไปอีกฉากนึงตัดปุ๊บอีกฉากนึงคือ รู้แหละว่าเก่งครับ <laughs> รู้แหละว่าแบบมันเป็นศาสตร์ชั้นสูงในการตัดต่อนะแต่แบบไม่ต้องก็ได้มั้งครับคือมันดูแล้วมันงงนะครับคือมันต้องตั้งใจมากในการดูกับ2ก็คือ เขาจะมีการสื่อสารแบบว่าเป็นแบบแนวแบบออกแนวแบบปรัชญาหน่อยมีแบบภาพที่มันดูแล้วแบบก็แบบฮะ นิดนึงอ่ะคือเข้าถึงยากประมาณนึงเหมือนกันนะครับแล้วใส่มาเยอะด้วยนะครับทำให้หลายๆฉากก็คือแบบอ้าวนี่คืออะไรอันนี้คือเราต้องทำความเข้าใจยังไงต้องตีความเองหรออะไรประมาณเนี้ยมันเลยทำให้เรื่องนี้เหมือนกั้นประตูมาบานหนึ่งเพื่อคัดคนดูออกไปเลยนะครับเพราะว่าถ้าคนดูมาเจอ 3-4 ตอนแรกแล้วเจอการเล่าเรื่องแบบนี้ครับโอ้โห ไม่ไหวครับร้อยทั้งร้อยผมว่าต้องเฉพาะทางจริงๆและต้องตั้งใจดูจริงๆนะครับแบบผมเนี่ยคือผมตั้งใจดูมากๆนะแต่ก็แบบ รู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างนะครับก็พยายามจะจับสาระสำคัญของเรื่องอยู่แหละแต่แบบโหต้องยอมรับจริงว่าเขาเล่าเรื่องออกมาได้ติดจัดเลยแล้วดูยากพอสมควรเลยโอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่แปลกครับที่ถ้าเกิดคุณตามมาดูคลิปผมแล้วมาเจอว่าแบบเฮ้ยสนุกเหรอแล้วมาดูแล้วแบบฮะ <laughs> ไม่แปลกครับอันนี้แล้วแต่คนจริงๆครับนี่คือจุดพีคที่ผมว่าผมชอบที่สุดแล้วนะผมว่าเป็นในช่วง4ตอนแรกอะเป็นช่วงที่ผมแบบโอเคมากเลยจนกระทั่งเขา ได้เริ่มมาเปิดเผยถึง ตัวละครอีกตัวหนึ่งที่มีความเกี่ยวข้องกับตัวโนบินด้วยแล้วก็เกี่ยวข้องกับสายสืบจางด้วยอย่างตัวทรงซนนะครับ ก็เป็นสายสืบที่เคยทำงานกับพ่อของตัวสายสืบจางเช่นเดียวกันซึ่งประวัติช่างมันแล้วกันผมข้ามๆไปแล้วกันเอาไว้ว่ามันเป็นตัวละครรุ่นพี่นะครับเป็นรุ่นพี่นักฆ่าของพระเอกเนี่ยแหละครับที่ก็มี แนวคิดที่ถูกปลูกฝังแบบเดียวกับตัวอีคังเพราะว่าเคยทำงานร่วมกับโนบินแหละทำให้เขาก็ ไล่จัดการเหล่าคนชั่วโดยวิธีที่แบบเป็นแบบศาลเตี้ยนั่นเองนะครับแต่ว่าออกจะรุนแรงและค่อนข้างลามปามไปหน่อยนะครับเพราะว่าเขาแยกแยะไม่ได้หรอกครับว่าคนนี้คนชั่วจริงหรือเปล่าแต่เขาก็คืออะไรที่เขาคิดว่าเป็นคนชั่ว เขาลงมือทำเลยนะครับซึ่งมันจะต่างจากพระเอกตรงที่ว่าพระเอกอ่ะอย่างที่บอกครับพลังพิเศษของเขาคือมี sense นะครับที่เขาจะขนลุกทุกครั้งอะว่าเฮ้ยพอเจอคนชั่วแล้วเขาจะขนลุกครับซึ่งมันมีคำถามนะครับในเรื่องก็ถามเหมือนกันว่าคิดว่าตัวเองเป็นพระเจ้าเหรอครับที่จะสามารถมาตัดสินว่าใครถูกหรือใครผิดได้นะครับซึ่งมันก็เรียกว่ามันเป็นปมใหญ่ๆสำคัญของเรื่องเลยที่ก็ต้องมาถามเราเหมือนกันว่าสิ่งที่ตัวเอกที่พวกเขาทำอยู่มันถูกต้องหรือเปล่านะครับก็เป็นคำถามตลอดทั้งเรื่องแต่ทีเนี้ยพอมันใส่ตัวทรงซนมานะครับก็ทุกอย่างมันก็เลยเหมือนกับเล่าเป็นอีกเรื่องนึงเกี่ยวกับเป็นคดีที่ กึ่งๆว่าตัวพระเอกเองรวมถึงสายสืบจางต้องมาร่วมมือกันในการมาจับตัวคนนี้เพราะว่าตัวนี้เป็นบอสใหญ่ของเรื่องซึ่งมันก็เลยทำให้ความน่าสนใจใน4ตอนแรกที่ผมบอกไปอ่ะมัน drop ไปพอสมควรเหมือนกันเพราะว่าผมอ่ะอยากเห็นว่าไอตัวพระเอกของเราอ่ะมันไปสุดขนาดไหนและที่สำคัญก็คืออยากเห็นวิธีการที่เขาคิดครับว่าไหนดูดิฆ่าคนรอบนี้จะทำลายหลักฐานยังไงอะรอบที่แล้วมีแมงวันบังกล้องมั่งมีหมามาเลียคราบเลือดมั่งมี มอเตอร์ไซค์มาดึงกระเป๋าไปทิ้งมั่งอะไรเงี้ยคือแบบมัน create มากอันนี้ผมชอบมากแต่ว่าพอช่วงหลังๆครับเขาทำให้สิ่งเหล่านี้มันหายไปมันเลยกลายเป็นแบบเพราะสืบสวนธรรมดาแล้วก็อาจจะมีมันขยี้ปมของฝั่งสายสืบจางซึ่งก็ถามว่ามันทำออกมาได้ดีไหมมันก็ดีแหละแต่ว่าไม่ได้อยากดูไงอะไรประมาณนี้นะครับทำให้ก็เลยช่วง4ตอนหลังสำหรับผมนะสำหรับผมว่ามัน drop ไปสักนิดนึงเหมือนกันนะครับแต่ต้องบอกว่า ผู้กำกับเขายังคงคอนเซปต์สิ่งที่เขาอยากจะเล่าเรื่องได้สมบูรณ์แบบมากๆนะครับเพราะว่าคำถามเดิมยังคงอยู่เลยว่าคุณคิดจริงๆเหรอว่าคนที่คุณเห็นอยู่เนี่ย เป็นคนดีจริงหรืออีกมุมนึงคุณคิดจริงๆเหรอว่าคนเนี่ยเป็นคนร้ายจริงๆนะครับเพราะว่าหนึ่งในปมที่ถูกเปิดเผยมาในเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเคสของ พนักงานสาวนะครับที่ก็เรียกว่าเราได้เห็นอีกมุมนึงแหละว่าเหยื่อที่ถูกแฟนตัวเองถ่ายคลิปไว้นะครับเขาต้องมาใช้ชีวิตอยู่ยังไงนะครับและที่สำคัญก็คือ สิ่งที่เขาต้องมารับนะครับต้องมาคอยเรียกว่าคอยระแวงอยู่ตลอดเวลาครับโดยที่กฎหมายไม่สามารถทำอะไรได้ครับมันก็ขยี้อีกครั้งหนึ่งเกี่ยวกับกระบวนการยุติธรรมที่ไม่โอเคแล้วพอมาถึงแม้แต่ปมของตัวสายสืบจางเองที่เหมือนตั้งแต่แรกที่เราจะรู้แล้วแหละว่าเขาต้องการมาแก้แค้นให้พ่อเขาเพราะว่าไอ้ทรงซนเนี่ยเป็นสายสืบที่เป็นรุ่นน้องแล้วก็มาทำร้ายพ่อของเขานะครับแต่สุดท้ายคดีพลิกครับพ่อของเขาก็ไม่ใช่ตำรวจที่ดีสักเท่าไหร่ครับกลายเป็นตำรวจทุจริตที่ขายยาเสพติดซะงั้น แล้วก็เรียกว่าเป็นตัวต้นเรื่องที่ทำให้ตัวทรงซนนะครับหรือว่าสายสืบทรงเนี่ยก็เลยกลายมาเป็นคนแบบนี้ไงมันก็เลยทำให้แบบว่าอู้น่าสนใจฮะเกี่ยวกับการเล่าเรื่องที่ทำให้เรารู้สึกเลยว่าก็คือแบบว่าอย่าไปเชื่อสิ่งที่ตาเห็นเสมอไปอะไรประมาณนี้เลยครับก็เลยทำให้แบบว่าโอ้โอเคคอนเซ็ปต์ทั้งเรื่องของเขาคือดีมากนะครับแต่ก็แค่เสียดายจังหวะการเล่าเรื่องกับช่วงไคลแม็กซ์ที่ก็แบบว่าคือเขาบิ้วมาตลอดทางตอนช่วงต้นเรื่องได้ดีมากครับแต่ว่าช่วงท้ายๆก็ต้องยอมรับว่าแผ่วมากแล้วก็ผมยังแบบรู้สึกแบบ ง่วงๆเลยครับตอนดูก็แบบว่าเสียดายเสียดายกับสิ่งที่เขาปูมาเหมือนกันนะครับถ้าพูดถึงเรื่องการแสดงนะโอ้โหคุณชเวอูชิกคือเล่นดีมากคืออย่างที่บอกครับคือเรื่องนี้ไอตัวพระเอกของเราเนี่ยมันมี character development ที่ดีมากคือสูงปี๊ดเลยจากเด็กหนุ่มธรรมดาที่ดูไม่มีพิษมีภัยดูแบบแทบจะโดนคนบูลลี่ด้วยซ้ำอ่ะแต่ว่าพอเขาเริ่มมาเดินสายทางเนี่ยปุ๊บเนี่ยโอ้โหเขากลายเป็นแบบนักฆ่าเป็นฆาตกรที่นิ่งขึ้นสุขุมมากขึ้นและดูแบบไร้จิตวิญญาณสุดๆคนนึงเลยซึ่งแสดงดีมากคือคุณชเวอุชิคือเหมาะกับบทนี้มากและเขาตีบทแตกสุดๆขอชื่นชมเลยนะฮะส่วนอีกคนหนึ่งที่ไม่ชมไม่ได้เลยคือคุณซนซอกกูคือเฮียแกผมใช้คำนิยามสั้นๆเลยว่าจะเท่ไปไหนครับ <laughs> คือ character เฮียแกคือแบบไม่ต้องทำอะไรเลยนะแบบแค่แบบทำหน้าขรึมๆใส่แล้วเคี้ยวหมากฝรั่ง คือแล้วก็ซูมซูมซูมกล้องเข้าหน้านิดนึงปุ๊บโคตรเท่นะครับก็แบบเป็นสายสืบคนหนึ่งที่แบบทำอะไรก็เท่ไปหมดเลยนะครับแล้วก็เป็นคนที่เรียกว่าเป็นคนที่ sense ดีจัดๆแล้วก็มีความเป็นสายสืบสูงมากๆนะครับก็เลยแบบตัวละครหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันมาเข้าคู่เคมีกับพระเอกดีคือแบบเป็นสายสืบที่แบบดูเข้มๆจริงจังมาเจอกับฆาตกรที่ก็แบบมันมีความเบียวๆอยู่ประมาณนึงแล้วก็ไร้อารมณ์ด้วยแล้วก็ต้องมาตามจับกันอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ชื่นชม2คนเลยนะครับส่วนอีกตัวละครหนึ่งที่แบบต้องเรียกว่าเป็น MVP ของเรื่องจริงๆทั้งบทบาทและการแสดงของเขานะครับก็คือตัวโนบินนั่นแหละที่แบบว่าโอ้โห เป็นทุกอย่างให้พระเอกแล้วนะครับและการที่เขาปูประวัติของตัวโนบินมามันคือทำให้เราเข้าใจแหละว่าเขาเองอ่ะ อยากจะเป็นคนที่แก้แค้นให้พ่อแม่มากกว่าใครแต่ว่าไม่มีที่ลงพอไม่มีที่ลงปุ๊บตัวเองก็ด้วยเรียกว่าด้วยสภาพร่างกายที่อาจจะไม่เหมาะสมกับการแก้แค้นนะไม่เขาก็เลยจำเป็นจะต้องมาพึ่งพาคนคนหนึ่งและอุทิศชีวิตให้คนคนนั้นไปซึ่งเราจะได้เห็นเรียกว่าจุดจบของโนบินที่ก็ เสียดายเหมือนกันที่เขาไม่น่าจะจบแบบนั้นจริงๆนะครับแต่เราก็เห็นแล้วแหละว่า แม้แต่วาระสุดท้ายของเขานะครับเขาก็เลือกที่จะช่วยพระเอกจนถึงที่สุดจริงๆทำให้เราก็เลยมานึกอีกทีหนึ่งเหมือนกันนะครับว่าเพราะโนบินเป็นคนช่วยพระเอกพระเอกเลยรอดมาถึงได้ทุกวันนี้หรือเพราะพลังหรือพรสวรรค์ของพระเอกทำให้โนบินเลยมาช่วยเขา นึกออกใช่ไหมฮะคือมันมีอยู่แวบนึงเหมือนกันว่าแบบเอ้านี่ไงมันก็มีคนมาช่วยเขาไงทำให้เขาก็เลยรอดมาตลอดครับแต่ว่าอีกมุมนึงก็ลืมไปว่าหรือพลังของพระเอกนี่แหละที่ไปเรียกโนบินเข้ามาช่วยเขาอยู่ตลอดยอมได้แม้แต่เสียสละให้เขาไปด้วยอะไรประมาณนี้ก็เลยแบบเฮ้ย น่าสนใจจริงๆอ่ะยังยืนยันฮะคอนเซปต์พลังหรือพรสวรรค์ของพระเอกอ่ะคือสิ่งที่ดีงามที่สุดในเรื่องเลยนะครับและอยากเห็นมันมากกว่านี้อีกแต่เสียดายที่เขาเรียกว่าโฟกัสอยู่แค่4ตอนแรกแล้วก็4ตอนหลังก็ไปคุยอีกเรื่องนึงแทนแล้วก็รู้สึกแบบเสียดายนิดหน่อยเหมือนกันนะครับแต่ว่าอันนึงที่ต้องบอกเลยก็คือเขาใส่ฉากติดเรทมาเยอะมากจนก็พอเข้าใจอยู่แหละว่าต้องการจะให้มันเห็นถึงความรุนแรงในเรื่องเนาะแต่ก็บางทีก็เอ๊ะเหมือนกันว่าโอ้โหใส่มาแต่ต้นเรื่องเลยครับ <laughs> คือตอนผมดูตอนแรกอ่ะเป็นฉากที่พระเอกนอนอยู่ครับก็คิดว่าน่าจะมีหลายๆคนช็อกเหมือนกันว่าแบบโอ้โหซัดตั้งแต่ต้นเรื่องเลยเหรอครับอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ดันเป็นแบบฉากเปรียบเปยซะด้วยก็เลยแบบว่าโอ้ก็ จำเป็นใช่ไหมครับกับฉากเหล่านั้นอะไรประมาณนี้นะครับก็ถ้าจะสรุปนะครับสำหรับA Killer Paradox นะครับสำหรับผมก็จะเป็นซีรีส์แนว ตลกร้ายระทึกขวัญสืบสวนอะไรประมาณนี้ครับซึ่งจริงๆอ่ะแกนหลักๆของมันก็คือการที่ถามคนดูแหละว่า คนที่คุณเห็นอ่ะจริงๆแล้วอ่ะเป็นคนดีจริงๆใช่ไหมและ ความยุติธรรมจริงๆมันคืออะไรการที่มีคนมาฆ่าหรือมาจัดการกับคนร้ายที่กฎหมายลงโทษไม่ได้มันถูกต้องแล้วใช่ไหม นะครับรวมถึงพล็อตหลักๆที่เกี่ยวกับพระเอกที่มีพลังพิเศษในการที่สามารถจะรู้ได้ว่าคนนี้เป็นคนชั่วเป็นคนร้ายได้นะครับและเขาจำเป็นจะต้องมาคอยจัดการคนเหล่านี้โดยที่มีตำรวจอีกคนนึงคอยไล่จับอยู่นะครับและเรื่องมันก็บานปลายไปเรื่อยๆจนถึงตอนจบซึ่ง คอนเซปต์ของเรื่องดีมากนะครับแต่ว่าเป็นเรื่องที่ลำดับการเล่าเรื่องชวนงงมากแล้วก็มีใส่ฉากที่แบบเป็นแนวปรัชญาออกศิลปะหน่อยๆเยอะทำให้คนดูก็งงเหมือนกันนะครับและที่ต้องขอชื่นชมก็คือในส่วนของนักแสดงที่เล่นดีทุกคนนะฮะทั้งตัวพระเอกของเราตัวสายสืบนะครับตัวโนบินและก็ตัวคนร้ายหลักของเรื่องด้วยก็บอกเลยทุกคนเล่นดีจัดหมดเลยนะฮะต้องขอชื่นชมจริงๆ ถ้าจะให้คะแนนสำหรับ A Killer Paradox เนี่ยผมอาจจะให้สัก7 เต็ม 10นะคือจริงๆต้องบอกว่าเป็นเรื่องนึงที่ชอบมากแต่แค่ว่ามันเล่าเรื่องงงไปหน่อยต้องพยายามทำความเข้าใจแต่ว่าถ้าสามารถผ่านความยากลำบากในการตีความไปได้แล้วเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องนึงที่เล่าเรื่องได้น่าสนใจเหมือนกันแต่แค่อาจจะงงๆไปนิดนึงประมาณนั้นนะครับแต่ ก็ต้องบอกเช่นเดียวกันครับถ้าคุณดูแล้วคุณไม่ชอบรู้สึกเหนื่อยๆเข้าไม่ถึงจริงๆไม่แปลกนะครับเรื่องนี้มันดูยากจริงนะฮะก็ต้องเรียกว่าขอแสดงความยินดีกับคนที่พอจะดูรู้เรื่องด้วยนะฮะก็เช่นเดียวกันนะครับก็วันนี้น่าจะจบการรีวิวและก็พูดคุยกันหลังดูเพียงเท่านี้นะครับสงสัยตรงไหนหรือมีอะไรมาเม้าท์มอยกันมาพูดคุยกันที่ด้านล่างเหมือนเดิมนะครับรอคุยกับทุกท่านเหมือนเดิมนะครับวันนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับบาย